ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาบอก ข้อเสียของการทำคอกแบบเพิงหมาแหงนนะครับ นี่ครับ เวลาฝนตกครับปัญหาครับต้องหา ที่คลุมนะครับ มาบังว่าฝนจะสาดเข้าคอกครับ หมูมันจะ คอกมันจะชื้นนะครับสำหรับหมูเล็กครับ เขาหนาวเขาจะมารวมตัวกันนะครับ เพื่อให้เกิดความอบอุ่นของตัวเขานะครับ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่แห้งนะครับผมบังได้ครับตรงนี้ นะครับ แต่ส่วนฝั่งนี้นี่ ยังผ้ายัง ไม่ครอบคลุมนะครับมันก็เลยเปียกนะครับ นี่ครับพังได้แค่นี้ครับ เปียกหมดเลยครับพื้นแถวนี้ครับเปียกหมดเลย อาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่าไฟเราไม่พอ แต่ฝั่งนี้เปียกหมดเลยนะครับ ฝนไม่สาดจากข้างบนครับเพิงหมาแหงนนะครับ ข้อเสียคือเราต้องหาหน้าฝนต้องหาผ้ามาคลุม โดนฝั่งข้างๆให้ได้นะครับ คลุมแล้วแต่ว่า ก็ยังสาดได้อีกนะครับเพราะว่าช่วง หน้าฝนนะพายุมันแรงนะครับ ต้องหามาเพิ่มอีกนะครับผม ฝั่งนี้ครับฝั่งที่ไม่เปียกนะครับเขาก็นอนของเขาได้นะครับ ฝั่งที่ไม่เปียกเขาจะหาพื้นที่แห้งนะครับเพื่อ รวมตัวกันให้เกิดความอบอุ่นของเขานะครับ เขาจะไม่มานอนฝั่งเปียกนะครับ เปียกจะไม่มานอนนะครับ เนี่ย เกษตรกรทุนน้อยนะครับ ก็ต้องแก้ปัญหาไป เคส by เคสนะครับ เคส by เคสนะฮะ นี่ครับเขาจะนอน อัดกันนะครับเพื่อให้เกิดความอบอุ่นของตัวเขานะครับ ปกติหมูนี่จะขี้ร้อนนะครับแต่วันนี้ฝนตก ทำให้อากาศภายนอกนะครับเกิดความชื้น เย็นทำให้เขาเนี่ยอาจจะ มีอาการ เกี่ยวกับ ปอดทางเดินหายใจนะครับไอได้นะครับ เราแก้ปัญหาความชื้นตรงนี้ช่วงหน้าฝนนี่ลำบากมากเลยการเลี้ยงนะครับ ผมก็คุมได้แค่นี้นะฮะ หาผ้าไวนิลนะครับที่สส เขายกเลิกการ โฆษณาแล้วนะครับเอามา รวบรวมมาตัด นะครับ ตัดมาแล้วก็อยู่ก้อนเข้าไปครับ แก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับถุงปุ๋ยนะครับ แล้วก็พลาสติกในถุงปุ๋ยอาหารนะฮะ ทำใบเลื่อยนะครับบัง โซนที่ฝน สาดไม่ได้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นผ้าสแลนนะครับ ที่เราซื้อมา นะครับบังไว้บางส่วนนะครับให้อากาศถ่ายเทครับ ถ้าปิดหมดหมูมันจะเกิดความ ร้อนได้นะครับต้องเปิดบ้างปิดบ้าง ต้องเปิดฝั่งที่ ฝนไม่สาดนะครับ ถ้าไปเปิดฝั่งฝนสาดก็จะมีปัญหาเรื่อง ลงที่ในโรงอาหารก็จะเสียด้วยนะครับ เนี่ยครับ โรงอาหารตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ฝากนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทีมงานที่จะเลี้ยงหมูแล้วก็ ปลูกเพิงแบบเพิงหมาแหงนยกสูงครับ ข้อดีของ หน้าร้อนมันก็ อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นมันทำให้หมูนี่ ไม่มีอาการคลุ้มคลั่งนะครับหมูเขาจะอารมณ์ดีนะครับ หมูแม่พันธุ์ก็นอนสบายนะครับ ตัว ครับผม คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ